สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้า Discord ของ Roblox อ่า All Star Tower Defense X นะครับ เออ อันนี้ก็จะเป็น Discord ของตัว All Star Tower Defense รวมด้วยนั่นเองเนาะ ก็เป็นทั้ง สอง Discord เลยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นคลิป trailer ที่เขาปล่อยมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ อ่ะ ก็ช่วงที่ A กำลังจะกลับมาเนาะ อ่ะ นี่เลยนะครับ เขาก็จะ spoil เป็นในส่วนตรงนี้มา นี่ก็มีเป็นโลโก้เกมมาด้วยนั่นเอง อ่ะ โดยล่าสุดนะครับ ตัวเกมได้ประกาศเพิ่มเติมแล้วนะครับ เข้าสู่ช่วง Final Stage แล้วนั่นเอง เดี๋ยวเรามาพูดถึง recap กันสักนิดนึงนะครับ พูดถึง recap คือว่าเดี๋ยวเรา recap กันสักนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในส่วนของ map ใหม่ที่กำลังจะมานั่นเอง อ่ะ หรือว่า ASTDX นะครับ อ่ะ นี่ โดยส่วนตัวนะครับ hype กับการที่มาโดโอกลับมาด้วย ตอนแรกนะมาโดโอไปแล้วนะครับ ไม่รู้หายไปไหนเนาะ ตอนนี้กลับมาเป็นในส่วนของ Developer เรียบร้อยแล้วนั่นเอง อ่ะ นี่เผื่อใครไม่รู้จักนะครับสำหรับมาโดโอเนี่ยจะเป็นคนที่ร่วมก่อตั้งเอ่อ เอส ที ดี นะครับ หรือว่า All Star Tower Defense ปกติเนี่ย ตั้งแต่ patch แรกเลยนั่นเอง แล้วช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ All Star เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่น่าจะสนุกที่สุดนะครับ แล้วก็บูมที่สุดนั่นเองเนาะ เอ่อ เราไม่นับตอนที่ เอ บินแล้วกันนะครับ ที่มันมีแบบ เอ้ย พวกเจ็ดดาวไปเจ็ดแปดดาวเข้ามานะครับ หรือว่า เอ่อ เจ็ดดาว หกดาว เจ็ดดาว อะไรพวกเนี้ย อ่ะ ช่วงนั้นมาโดไม่อยู่แล้วนั่นเอง ก็จะกลายเป็นฟุตเยเกอร์กับนาวีที่เขาทำอยู่นั่นเองเนาะ อ่ะ มาโดก็จะมีประวัติความเป็นมาประมาณนี้เนาะ ทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจกับเขา แต่ก็ช่างมันไป เดี๋ยวจะรู้ตอนที่เกมปล่อยมานั่นเองเนาะ โดยคุณนาวีเนี่ยเขามาบอกอีกนะครับว่าสำหรับคนที่สงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ ก็คือเป็นเกมใหม่เลยนั่นเอง โดยของที่เราจะได้เนี่ยมาจากต้นฉบับของเกมนั่นเองเนาะ หรือว่า เอส ที ดี นั่นเอง ก็พวกวันที่เราเข้าเกมนะครับ ไม่รู้ว่าเลเวลจะได้ไหม แล้วก็ฟูเยเกอร์เข้ามาอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าของที่เราจะทำเอ่อจะได้เนี่ยก็คือวันที่จอยเกมนั่นเองเนาะ อ่ะ ของเก่าไม่แน่ใจว่าถ้าเล่นตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะได้ของเยอะไหมหรือน้อยกว่านะครับ เดี๋ยวต้องรอดูเนาะ เขาบอกว่าไม่ใช่เกี่ยวกับพวกเพชรกับตัวนะครับ เออ Unit and Gem เนี่ย ก็คือเพชรกับตัวเนี่ยไม่ได้คืนแน่นอนนะครับ อันนี้จากที่เขาดูเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีเป็นแชท map ใหม่นั่นเอง โดยที่เขามาประกาศ delay เมื่อช่วงต้นเดือนนะครับ ต้นเดือนนี้นั่นเอง เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนเขาจะคุยกันว่าจะเอ่อเปิดปล่อยให้ test หรือว่า Early Access ช่วงเดือนต้นเดือนนี้นะครับ แต่ว่าเหมือนจะมีการ delay เพราะว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนก็คือวันนี้นะครับ อ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงตอนไหน เพราะว่าจริงๆจะทำตั้งแต่ประกาศแล้วล่ะ แต่เพิ่งว่างตอนนี้ขออภัยด้วยนั่นเองเนาะ อ่ะ นี่โดยที่ฟุตเยเกอร์เขามาพูดเองเลยนะ มาบอกเองเลยเนาะว่า อ่า ตอนนี้เนี่ยเขาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนั่นเองเนาะ อ่า ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็คืออาทิตย์นี้เนี่ยน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง แล้วก็ trailer เนี่ยจะปล่อยตอนที่ตัวเกม อ่ะ ปล่อยพร้อมวันอัปเดตเลยนะครับ เอ้ย วันปล่อยเลยนั่นเองเนาะ ก็แปลว่าเขาต้องรอพร้อมที่จะปล่อยก่อน แล้วถึงจะทำการปล่อยออกมานั่นเอง โดยที่วันปล่อย trailer เนี่ยก็คือจะหนึ่งจะเป็นหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่เกมจะเปิดออกมาจริงนั่นเอง ก่อนหน้านั้นเราน่าจะเห็นพวกยูทูบเบอร์ได้เข้าไป test ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเขาจะให้ test ช่วงที่ เอ่อ ก่อนเกมเปิด หนึ่ง วัน หรือว่าอาจจะ สอง สามถึงเจ็ด วันอะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวต้องรอ test กันไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังบอกอีกว่ารอในส่วนของ tester เนี่ยกลับมา test เกมให้เสร็จนะครับ แล้วก็แก้ไขอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะ โดยที่การ tag ครั้งต่อไปนะครับ ก็คือการ tag everyone ตัวเนี้ยจะเป็น tag เพื่อ trailer แล้วนั่นเอง ก็คือ trailer มาเมื่อไหร่ก็จะปล่อยออกมานั่นเอง ก็คือ spoil ออกมาเมื่อไหร่นั่นแหละ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ แล้วก็เขายัง confirm ไว้อีกว่านี่คือของ All Star Tower Defense X ไม่ใช่ All Star Tower Defense นะครับ อ่ะ เผื่อใครไม่เข้าใจก็เหมือน Anime Ranger X ที่เราเล่นกันอยู่เลยนะครับ Anime Ranger X เนี่ยจะมี Anime Ranger ปกติด้วย อ่ะ ก็คือภาคก่อนหน้านั่นเองเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู leak กันด้วยนะครับ อ่ะ ขอพูดถึง leak กับ sneak ก่อน เพราะว่าใครๆยังคิดว่ามันเหมือนกันนะครับ leak กับ sneak เนี่ยมีความต่างกันตรงที่ เอ่อ มันคือข้อมูลที่หลุดออกมากับข้อมูลที่ตั้งใจปล่อยออกมานั่นเองเนาะ อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ คำว่า leak นะครับ leak คือข้อมูลที่เขาไม่ตั้งใจจะปล่อยออกมา มีคน อ่า แอบเอา เอาออกมานั่นเอง ก็คือเป็น ปล่อยข้อมูลรั่วออกมานั่นแหละ อ่ะ ส่วน sneak เนี่ยคือตั้ง พวก dev หรือว่าคนทีมงาน ทีมงานในนั้นเนี่ยเขาตั้งใจที่จะปล่อยออกมานั่นเองเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครที่ยังงง แล้วก็ leak เนี่ยจะมีสองทางนะครับ อ่ะ อันนี้ที่เอามาให้ดูวันนี้เนาะ ก็คือจากทางวิกินะครับที่เขาอัปเดตมาไม่รู้ว่าใครปล่อยหลุดออกมาเนาะ แล้วก็จากทางที่ตัวเองได้มาด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอไม่พูดถึงว่าใครให้มาแล้วกัน แล้วก็บางอันที่มันใหม่ๆเลยนะครับ อาจจะยังเอามาให้ดูไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวคนที่เขาปล่อยมาให้พี่จะซวยเอานะครับ เพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะคิดว่าเรามาแบบ เอ้ย พี่แอคหรือเปล่า พี่รู้วงในไม่ใช่วงในนะครับ อ่ะ ก็ไม่รู้ว่าอย่างนี้เรียกวงในหรือเปล่า แต่ก็พอรู้ข้อมูลภายในบ้างนะครับ เออ ก็ คง เออ วงในแล้วกัน เอาเป็นว่าเราวงคำเหลานะครับ เฮ้ โทษทีเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดู sneak กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่หลุดออกมานั่นเองเนาะ เอ้ย leak สิ ไม่ใช่ sneak แหม
ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ
อ่านี่เลยนี่ก็จะเป็น leak แรกนะครับ นี่เขาใช้คำว่า leak นะไม่ใช่ sneak นะครับอย่างที่บอกไปว่า sneak เนี่ยคือข้อมูลที่อ่าเขาตั้งใจปล่อยออกมาแล้วก็น่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่า leak เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนนั่นเองอ่ะนี่เลยนะครับโดยที่เป็นข้อมูลจากแชทนะครับว่าเออไอ้พวกโมเดลที่โดนลิขสิทธิ์นะครับจะทำการเปลี่ยนไหมแล้วก็เขาบอกว่าเกมใหม่เนี่ยไม่โดนลิขสิทธิ์เนาะแล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนโมเดลด้วยนั่นเองนะครับเออก็คือไม่มีการเปลี่ยนโมเดลที่ถูกลิขสิทธิ์ไอ้ผิดลิขสิทธิ์เออก็คือ copyright แหละ เออประมาณนั้นนะครับก็คือยังตรงปกอนิเมะอยู่นั่นเองก็เดี๋ยวรอดูนะว่าถ้าโดน strike ขึ้นมาจะเป็นยังไงเนาะอ่ะมาดูกันที่คำถามที่สองนะครับว่าจะมีเป็นเอ่อ dungeon กลับมาไหมเขาก็บอกว่า dungeon เนี่ย return กลับมานั่นเองเนาะ เออนี่นะครับอ่ะต่อมาก็คือเขาบอกว่ามันก็มีคนถามนะว่าจะมีตัวจากอนิเมะอย่างเดียวหรือเปล่าเขาบอกว่าเอ่อประมาณเหมือนอ่าอาจจะไปดูมังงะมาบ้างนะครับเพื่อที่จะเอาตัวในมังงะมานั่นเองเนาะก็คือน่าจะเป็นร่างในอนาคตอะไรพวกนี้ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาเป็นโมเดลนะครับ ตัวนี้จำชุดไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไร คอมเมนต์ได้นะครับ เออ ก็งงลืมไปแล้วว่า เอ้ย ตัวอันนี้มันมาจากเรื่องอะไร โทษทีเนาะ จำไม่ได้แล้วนะครับ ใครรู้คอมเมนต์ได้นะตรงนี้ อ่า ต่อมาก็เป็น sneak เอ่อ leak นะครับ leak ของเอเลนเยเกอร์นั่นเอง เขาจะมีเป็นร่างที่ยังไม่ evo แล้วก็ evo แล้วเนาะ โดยที่ เอ่อ ทั้งตัวที่เป็นไททันกับตัวปกติก็เปลี่ยนทั้งสองร่างเลยนั่นเอง ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับเป็นลูลูลูลุสนะครับ เออ ลูลูอะไรวะ ลูลุสนะครับ ตัวนี้ ก็จาก เอ่อ โค้ดกีอาร์หรือเปล่า จำชื่อไม่ได้แล้ว โทษทีนะครับ แล้วก็เป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ ที่คนถามว่า ถามว่าจะมีเจ็ดดาวไหมนะครับ เออ ก็คือมีเจ็ดดาวใน map เลยไหม เขาบอกว่ามีแค่ห้าดาวนั่นเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ตัวเกมของ All Star Tower Defense เนี่ยจะมีแค่ห้าดาวเท่านั้นนะครับ แล้วเขาก็ยังพูดอีกว่าไม่มีเจ็ดดาวแน่นอน แต่สุดท้ายแล้วก็เพิ่มเอาเจ็ดดาวเข้ามา ก็เกิดกัน เอ่อ เกิด เอ่อ การตีกันช่วงนั้นนิดหน่อยเนาะ อ่ะ นี่ก็จะเป็น sneak เอ่อ leak อ๋อ sneak และ leak จากด่านนะครับ เออเนาะ มันคือ leak นะ อ่ะ เผื่อใครยังงงอยู่โทษทีนะครับ นี่เลย leak ไม่แน่ใจว่าด่านอะไร แต่จากที่ดูเหมือนวันพีซหรือเปล่านะครับ เออ ไม่รู้จริงๆนะ ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูอนิเมะที่มัน อืม อันนี้ไม่รู้ว่าจากเรื่องอะไรนะ โทษที อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีคำถามอีกนะครับ ที่เขาคุยๆกันเนาะ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ นี่เลย ก็จะเป็นโลโก้ของตัวเกมนั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็น leak จากวิกินั่นเองเนาะ อ่ะ อนิเมะ เอ่อ ใครอยากหามาดูเองก็ลองเขียน All Star Tower Defense X Wiki นั่นเองเนาะ อันนี้จะเป็น leak ที่เขาหลุดมาเนาะ ส่วน trailer กำลังจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอรอดูกันเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ leak ที่ส่วนตัวได้มานะครับ ก็ เอ่อ เอาเป็นว่าดูแค่ประมาณสัก สามสี่ อย่าง เรียกน้ำย่อยแล้วกันเนาะ ส่วนอันไหนที่มันใหญ่ๆอาจจะยังเอามาดูให้ดูไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรารอ trailer มาเลยน่าจะดีกว่า เพราะว่า อ่า สิ่งที่จะให้ดูต่อไปนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันไม่ใช่อะไรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็น่าจะดีกว่านั่นเองเนาะ อ่ะ เปิดเลยแล้วกันนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นหน้า ยู ไอ อันนี้คือ leak แรกที่ได้มาเลยนะครับ คือหน้า ยู ไอ เนาะ หน้า ยู ไอ ตัวละครนะครับ อันนี้คือคลิปเก่าแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะว่านานมากแล้วนี่ ส่วนคนให้มานั้นขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับ นี่เลยก็เป็น leak เนี่ยตัวนี้นะครับ เป็น ยู ไอ เนาะ ส่วนตัวคิดว่าตอนนี้มันผ่านมานานมากแล้วนะครับ ประมาณ เอ่อ เกือบครึ่ง ครึ่งปีแล้วนะ เออ ตั้งแต่แบบช่วงเดือน สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเลยเนาะ พฤศจิกายน ปลายเดือนพฤศจิกายนนั่นเอง หรือว่าช่วง ในเดือนธันวาคมนี่เอง เพราะคิด เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะ remodel หรือว่า re ทุกๆอย่างเรียบร้อยแล้วนี่ อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูตอนเกมเปิดอีกทีนึงว่าหน้า ยู ไอ จะเป็นแบบนี้ไหมนะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปหลุดจากด่านนั่นเอง อ่านี่คือด่านนะครับอ่ะด่านของตัวโทริโกะเนาะอ่ะใครดูก็น่าจะรู้นะครับมีสับปะรดมีกล้วยก็ถือว่าสวยขึ้นเยอะมากนะครับอ่ะแต่ดูไปดูมาก็คล้ายๆ เอ ดี อยู่แต่คิดว่าน่าจะดีกว่านั่นเองอ่ะต่อมาก็เป็น leak ในส่วนของตัวชุดโมเดลนะครับว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาบ้างก็ถือว่าน่าจะเยอะนะครับหนึ่งเนาะอ่ะชุดนี้ก็จากที่เห็นๆก็จะมีโซโลนะครับแล้วก็อูซบแล้วก็ซันจินั่นเองส่วนตัวอื่นเนี่ยไม่แน่ใจเลยนะครับเอออันนี้อาจจะเป็นโดเรมอนก็ได้เนาะ <laughs> โอเคประมาณนี้กันในส่วนของ leak ที่เอามาฝากให้ดูนั่นเองนะครับโอเคก็ดูกันเรียกน้ำย่อยพอนะครับเดี๋ยวรอดูว่าตัวเกมจะปล่อย trailer มาวันไหนนี่เองอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาปล่อย trailer มาวันไหนก็แปลว่าวันนั้นเนี่ยกำลังจะทำการปล่อยตัวเกมแล้วนะครับก่อนหนึ่งสัปดาห์เนาะเออปล่อย trailer มาก่อนที่เกมจะเปิดหนึ่งสัปดาห์นั่นเองประมาณนี้นะครับในส่วนของ Early Access เนี่ยใครได้รับบ้างก็จะเป็นพวกอ่า top board อ่า top board ที่เข้าไปเป็น tester นะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ทั้งหลายทั้งแหล่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้กันทุกคนหรือเปล่าหรือว่าอาจจะได้เล่นพร้อมกันทุกคนนั่นเองโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่ายูทูบเบอร์อาจจะได้เข้าไป test ก่อนนะครับแล้วก็รีข้อมูลหรือว่าอาจจะเป็นการโปรโมทฟรีๆโดยที่ให้เราเนี่ยอ่าเข้าไปเล่นก่อนถึงวันนะครับเออเราก็คือพี่นะพวก content creator ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ซีพี่เจษหรือว่าใครก็ตามแต่ที่ทุกคนอาจจะไม่ชอบหน้าหรือชอบหน้าเขาก็ตามแต่เนาะเออใครหลายๆคนที่เป็น content creator ในนี้นั่นเองก็อาจจะได้ test ก่อนอย่างที่บอกไปนะครับโดยที่เอ่อแอบพูดนิดนึงสำหรับ content creator ที่เป็นในนี้นะครับก็ก่อนหน้านี้มีข่าวดีหลายรอบแล้วนะครับแต่ก็นิ่งเฉยไปโดยที่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีในส่วนของ All Star Tower Defense X นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับถ้าพลาดตรงไหนตกหล่นไปขออภัยด้วยแล้วก็เรื่องชื่อตัวละครหรือว่าเรื่องอนิเมะชื่ออนิเมะเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขออภัยด้วยนั่นเองเนาะส่วนใครที่เอ้ยแบบรำคาญนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้เนาะเพราะว่าคลิปนี้อยากจะมาอัปเดตสถานการณ์ของ ASTDX ให้ฟังกันเพราะว่าหลายๆคนก็ยังรออยู่ส่วนตัวก็ยังรออยู่เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบนี้จะกลับมากู้ชื่อเสียงของตัว All Star Tower Defense ภาคแรกได้หรือเปล่านะครับหลังจากที่เขาเคยทำได้ดีมาตลอดนะครับแล้วก็โดน เอ กินไปตอนนี้ เอ ก็โดนแอดเอ Vanguard กินแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าอ่า ASTDX เนี่ยจะเป็นความหวังใหม่ของคนที่ยังชอบแบบนี้กันอยู่หรือเปล่าเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ